วันนี้เราก็มาเป็นทริปแก๊งชายล้วนกัน อีกคนนึงอีกคนนึง
สวัสดีครับ
เอากับเขาหน่อยนึงทานข้าวก่อน ที่นี่ที่ไหนครับคุณดู
ที่นี่สุราษฎร์ครับอำเภอเมืองหรือว่าที่คนท้องถิ่นเรียกว่าบ้านดอน
ที่นี่สุราษฎร์ แสดงว่ามี something จริงนะเนี่ย
เราได้
จริงครับผมโดนแฟนบอกเลิกครับ ผมโดนแฟนบอกเลิกครับ
แต่ถามต่อคนที่สองเลยไง
คนที่สอง มันยังไงนะ
ล่วง ยังไง เห็นขึ้นเลยทีเดียว
สีหน้าคนอยากนะครับ นี่ อยากฟังเพลงอะไรไหมครับ
คุณอยู่ฟังอะไรไม่ฟังแล้ว
ถามเลย จุกขาม
กลัวว่ายามแก่เข้าไปปุ๊บ
แสดง
จะไม่มีใครเลี้ยง
นี่หัวหน้านายบอกว่ากินปุ๊บแล้วพูดภาษาใต้ได้ปั๊บเลย
ร่อยค่ะ
นั่นไง
ร่อยแบบ
กินปุ๊บพูดได้ปั๊บเลย item ใหม่อัศจรรย์ใจไหนหัวหน้านายลองสิ
เขาบอกว่าถ้ายามแก่เท่าไปเนี่ยถ้ามีตัวเนี้ยไม่ต้องมีลูกก็ได้
เฮ้ย ยังไง
เพราะลูกเลี้ยง
สาระนิดนึงฮะทุกคนสาระนิดนึง เดี๋ยวว่าช่องกูไปเรื่อยอีก อาจารย์ดูนะฮะจะ
ไส้เดือนเลี้ยงผมว่าเลี้ยงไม่ยากครับ ถ้าเทียบกับการทำฟาร์มสัตว์อื่นๆอะไรเงี้ยครับต้นทุนก็ไม่สูงการดูแลก็ไม่ยุ่งยาก แต่ก็ต้องเอาใจใส่ นิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเทียบวัดความยากกันนะผมว่ามันไม่ยากเท่าไหร่ก็เดี๋ยวไปดูกันก็เดี๋ยวจะเห็นภาพครับว่ามันเป็นยังไง แล้วก็มันก็ไม่มีกลิ่นมันไม่มีเสียง ทำในชุมชนได้
ว่าไม่มีกลิ่นไม่มีเสียง
ใช่ครับ แล้วก็กระบวนการการผลิตมันก็ไม่มีขยะเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าทุกอย่างมันสามารถ เป็นเงินแล้วก็เป็นประโยชน์ได้หมดเลยไม่มีขยะเลยครับ
อันนี้คุณดูจากฟาร์มอะไรนะฮะ
ฟาร์มนับก้าวครับ
ฟาร์มนักก้าวอยู่ที่สุราษฎร์นะฮะทุกคน มา
อำเภอเมือง
ขาย คุณดูขายไส้เดือนด้วยใช่ไหมฮะ
ครับขายทั้งไส้เดือนขายทั้งมูลไส้เดือนครับ
แล้วก็ ขายมูลไส้เดือนไปทำปุ๋ยด้วยฮะ จริงๆเลี้ยงไม่ยากนะฮะแต่ว่าคุณดูก็พลาดไปโอนให้ 2,000 แล้วนะฮะ
อันนั้นไม่ใช่เลี้ยงไส้เดือนครับ
เอาเหรออันนั้นอะไรฮะคุณดู
เบอร์วายอีกแล้วกู อะไรวะ นึกว่ารอด
ถึงฟาร์มไส้เดือนคุณดูกันแล้วนะฮะ ฟาร์ม ชิบหายแล้วลืมชื่อฟาร์มน้องอีก ฟาร์ม อะไร99หรือว่า เอ ตองเก้าก็วะ อยู่ดีๆก็ลืม อันนี้ไส้เดือนน่องเหล็ก ไม่มีก้าวอยู่ในนั้นเลยเฮียกูจำแก้วหน่อยไม่เนี่ย
นับก้าวคือชื่อฟาร์ม
นับก้าวคือชื่อฟาร์ม แล้วก็ไส้เดือนน่องเหล็กคือ
ชื่อแบรนด์ครับ
ชื่อแบรนด์นะฮะ
เพราะว่าตอนแรกที่ทำ ไอ้นี่เป็นเครื่องร่อนครับ เครื่องร่อนขนาด ไข่เล็กอยู่ครับ
คนที่วาสนายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยดูจากลายมือแล้วเนี่ย
ผมให้ซูมไข่มัน
ช่วงที่ผ่านมาน่าจะโดนอะไรของหนักๆไปชีวิตเปลี่ยน
เออ เพิ่งโดนแฟนบอกเลยครับพี่รู้ได้ไงเนี่ย พี่แม่นว่ะ
ก็ใครที่สนใจฟาร์มไส้เดือนปรึกษาคุณดูได้ฮะฮะฮะ
ร่อนร่อนร่อนที่คิ้วต้องร่อนอย่างนี้ครับ กลับบ้านแล้วก็ง่วงนอนทุกทีเลยครับ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
หมดการเจ้าของฟาร์มกู
เนี่ยทั้งวันเนี่ยผมก็จะอยู่อย่างเงี้ย
หมายถึงร่อนอย่างเงี้ย
ใช่
ผ่านพ้นไปได้
ครับ
กับ
ขอบคุณครับ
จุดเปลี่ยนจังหวะชีวิตที่เข้ามาในช่วงนี้ ทั้งเรื่องธุรกิจการงานแล้วก็ความรัก
ครับ ครับพี่
นะครับ
ขอบคุณครับ ครับ
เป็นกำลังใจให้เสมอ
ก็